10 พระเอกจีนยุค 90 ที่หล่อที่สุดในใจแฟนๆ ปี 2025 ในยุคนี้นักแสดงชายจีนที่เกิดหลังปี 1990 ต่างพาเหรดกันขึ้นแท่นสามีแห่งชาติ ด้วยความหล่อที่แตกต่างและมีเสน่ห์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านจากตำนานจ้างไห่ หลิวหวีหนิงจากปรปักษ์จำนน ไปจิ้งถิงจากวันนี้วันไหนยังไงก็เธอ หรือแม้แต่หยางหยาง กงจวิ้น หลิวเสวี่ยอี้ก็ล้วนเป็นขวัญใจแฟนๆทั้งในและนอกประเทศ ล่าสุดชาวเน็ตจีนร่วมกันโหวตพระเอกจีนที่หล่อที่สุดในใจคุณ เรารวบรวม 10 อันดับมาให้คุณแล้ว มาดูกันว่าใครจะคว้าอันดับ 1 ไปครอง อันดับ 10 จางหวานอี้ หล่อแบบมีเอกลักษณ์ ยิ่งมองยิ่งใช่ แม้ตอนซีรีส์ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ภาค 1 ออกอากาศช่วงแรก หลายคนบ่นว่าหน้าตาเขาธรรมดา แต่เมื่อดูไปเรื่อยๆ หลายคนกลับเริ่มหลงเสน่ห์ จางหวานอี้จัดว่าเป็นหนุ่มจีนแบบหล่อดูนานๆ แม้ไม่ได้หล่อกระแทกตาแบบเซียวจ้านหรือหยางหยาง แต่ความกลมกล่อมของใบหน้าทำให้เขามีเสน่ห์แบบเฉพาะตัว อันดับ 9 ลู่หาน หล่อระดับไอดอลยุคทองแห่งความปัง ในปีนี้ลู่หานยังคงได้รับการโหวตจากอดีตสมาชิกวง EXO ที่เคยครองใจสาวๆทั่วเอเชีย ลู่หานมีใบหน้าละมุนละไม ดวงตาคล้ายลูกกวาง ดูน่าทะนุถนอม ขนาดผู้หญิงบางคนยังบอกว่าเขาสวยกว่าตัวเอง แม้ช่วงหลังจะออกแนวสโลว์ไลฟ์ไม่รับงานบ่อย แต่ความหล่อระดับตำนานยังตราตรึงใจแฟนๆเสมอ อันดับ 8 เฉิงอี้ หล่อสายเทพเซียน โดดเด่นในชุดย้อนยุค เฉิงอี้แจ้งเกิดจากซีรีส์ปลดผนึกหัวใจหวนรัก และได้รับฉายาเทพบุตรชุดจีน เฉิงอี้เหมาะกับบทแฟนตาซีสไตล์เทพเซียน ด้วยใบหน้าละมุนและดวงตาอบอุ่น ปีนี้เขากลับมาพร้อมงานใหม่เพียบ ทั้ง The Journey of Legend สื่อรักปีศาจจิ้งจอก ภาคเล่รักเพลงดาบ Hero Legend และ 24 กลยุทธ์ฉางอัน ใครชอบหนุ่มหล่อในชุดย้อนยุคห้ามพลาด อันดับ 7 ถานเจี้ยนซื่อ หล่อเฉียบในลุคย้อนยุค จากบทบาทเด่นในห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ภาค 1 และคู่มือนักล่า ถานเจี้ยนซื่อขึ้นแท่นนักแสดงดาวรุ่งฝีมือดี และหล่อกระชากใจ เขาอาจไม่โดดเด่นในบทสมัยใหม่ แต่เมื่อใส่ชุดจีนย้อนยุคกลับหล่อทะลุจอ สายตาคมเฉียบกับลุคผมยาวในซีรีส์ทำให้เขาเป็นหนึ่งในขวัญใจสาวๆแบบไม่ต้องพยายาม อันดับ 6 หลี่เซี่ยน หล่อแบบมีสไตล์ ตีบทแตกทุกแนว หลี่เซี่ยนโด่งดังจากนายเย็นชากับยายปลาหมึก เขาเป็นหนุ่มที่ยิ่งดูยิ่งหลง ใบหน้าของเขาอาจไม่ได้หวานละมุน แต่กลับมีเสน่ห์เกินต้าน ด้วยลุคหนุ่มอบอุ่น สายตาจริงใจ และการแสดงที่สมจริง เขาไม่ว่าจะรับบทนักกีฬาอีสปอร์ต หรือหนุ่มทำธุรกิจในต่างจังหวัด ก็ตรึงใจผู้ชมได้เสมอ และในปีนี้เขากลับมาในซีรีส์ย้อนยุคงามบุปผาสกุณา ก็เรียกกระแสเรตติ้งดีเกินต้าน อันดับ 5 หวงจิ่งหวี หล่อแมนสตาร์ฮีโร่ หนุ่มหล่อกล้ามแน่นผู้โด่งดังจากซีรีส์ร้ายนักรักเสพติด และมีภาพลักษณ์ฮีโร่ผู้กล้าหาญ หวงจิ่งหวีมีคิ้วเข้ม จมูกโด่ง และโครงหน้าชัดเจน เหมาะกับบททหาร ตำรวจ หรือพนักงานกู้ภัยอย่างมาก ไม่ว่าจะในกองกำลังประจันบาน หรืออุ่นหัวใจด้วยไฟรัก ก็มัดใจคนดูแบบไม่ต้องพยายาม อันดับ 4 หลิวเสวี่ยอี้ หล่อระดับเทพ บทน้อยแต่เด่นทุกซีน แม้จะเล่นบทรองมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นลิขิตรักนางพญางูขาว หรือปลดผนึกหัวใจหวนรัก แต่เสน่ห์ของหลิวเสวี่ยอี้กลับไม่ลดลงเลย ใบหน้าคมเข้ม คิ้วดก จมูกโด่ง ทำให้เขาโดดเด่นแม้อยู่ในบทตัวร้าย เพราะหน้าตาแบบนี้คนดูจำขึ้นใจ ล่าสุดหลิวเสวี่ยอี้ได้สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งกับซีรีส์จีนแนวพีเรียด แฟนตาซีกระแสแรงอย่าง ขนาดหนึ่งหัวใจนิจนิรันดร์ที่ได้ประกบคู่กับนางเอกตัวแม่อย่างถังเยียน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผลงานใหม่ของหลิวเสวี่ยอี้ห้ามพลาด อันดับ 3 เซียวจ้าน หล่อไร้ที่ติยิ้มทีใจละลาย จากบทเว่ยอิงในปรมาจารย์ลัทธิมารสู่หนึ่งในพระเอกแถวหน้าของจีน เซียวจ้านมีดวงตาที่เหมือนพูดได้ รอยยิ้มอบอุ่น และใบหน้าที่ลงตัวทุกมุม ไม่ว่าจะใส่ชุดย้อนยุค หรือเสื้อผ้าสมัยใหม่ ก็หล่อทะลุจอ จึงไม่แปลกที่เขาจะติดอันดับหนุ่มหล่อระดับโลกเป็นประจำ ปีนี้กับผลงานใหม่ ตำนานจ้างไห่ ละครดีมีคุณภาพ เซียวจ้านก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แค่ละครเริ่มเปิดตัวจนถึงตอนจบก็กระแสแรงดีไม่มีตก อันดับ 2 กงจวิ้น หล่อแบบพระเอกนิยาย หนุ่มหล่อจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าผู้มีโครงหน้าคมชัด และเสน่ห์เกินต้าน กงจวิ้นเป็นพระเอกที่ดูดีได้ทั้งในชุดสูทและชุดจีนย้อนยุค เขามีใบหน้าที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น และบ่อยครั้งติดโผหนุ่มหล่อแห่งปี จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะงานพรมแดง หรือการแสดงหน้าจอก็ทำให้คนดูใจสั่นได้ทุกครั้ง และอันดับ1หยางหยาง แชมป์ความหล่อแห่งยุค 90 หยางหยางคือหนุ่มหล่อที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากนิยายรักวัยเรียน จากยิ้มนี้โลกละลาย จนถึงดุจดวงดาวเกียรติยศ ความหล่อของเขาก็ไม่มีตก ด้วยดวงตาเป็นประกาย จมูกโด่ง ริมฝีปากได้รูป และรอยยิ้มที่ทำให้ใจละลาย ปีนี้หยางหยางกำลังจะกลับมาในบทนำของซีรีส์ฟอร์มยักษ์คัมภีร์วิถีเซียน เตรียมใจละลายกันอีกครั้งได้เลยนะคะ นี่ก็คือ 10 พระเอกหนุ่มหล่อยุค 90 ในปี 2025 นี้ที่แฟนๆโหวตให้นะคะ ปีนี้พวกเขาต่างหันมารับบทนำในซีรีส์ย้อนยุคระดับมหากาพย์ทั้งเซียวจ้าน หยางหยาง และกงจวิ้น เรียกได้ว่าเป็นปีทองของสายรักหล่อๆเลยทีเดียว ใครคือสามีแห่งชาติในใจคุณ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ